ถ้าเราดูกำไรของต่อหุ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะนะไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะว่ากำไรตลาด
ครับ
บริษัทในตลาดหลักทรัพย์มันลดลงเยอะหรืออะไรมันก็ไม่ค่อยมีเนาะส่วนใหญ่ที่เราจะคุยกันก็คือฝั่ง
ใช่
valuation แล้วกันนะครับคือ อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับ valuation หรือความมั่นใจหรือความศรัทธาหรือความเชื่อมั่นแล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับก็คือนี่คือสิ่งที่มันเป็น ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Achilles heel นะก็คือจุดตายของตลาดหลักทรัพย์แล้วก็หุ้นไทยตอนนี้ คืออะไรครับคืออะไรก็ตามถ้าเรา
อืม
ไม่เชื่อเนี่ย คำถามนะคุณเอก valuation ควรจะอยู่ตรงไหน
อืม
เช่นว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เซ็ตเราเทรดอยู่ประมาณ16 เท่า PE ซึ่งก็ถือว่าสูง แต่ว่าตอนนี้ต่ำกว่า13 ต่ำกว่า13 เท่าซึ่งถ้าเราเอาสมมุติแล้วกันนะครับเราเอาแบรนด์ของ PE ในอดีต ก่อนที่ปี2ปีนี้สมมุติเราตัด2ปี2ปีนี้ไปนะครับ มันจะอยู่ที่ -2 standard หรือต่ำกว่าด้วยซ้ำไปคุณอีกคือหลุด-2 standard ไปแล้วอ่ะ อันนั้นยกตัวอย่างสมมุติว่าถ้ากรณีเราตั้งสมมติฐานว่าตลาดหุ้น
อืม
เหมือนเดิมอาจจะมี cycle มีวัฏจักรมีอะไร แต่จริงๆต้องบอกว่าตลาดหุ้นมันไม่ได้เหมือนเดิมครับตลาดหุ้นไทยเนี่ย ภาพใหญ่แล้วกันนะครับหุ้นมันอ่อนแอลงไปเยอะ โดยเฉพาะบริษัทไทย เนื่องจากว่าเราอ่ะ ต้องเรียกว่าถ้าเกิดต่างประเทศมีการเติบโตเยอะ มีการใช้จ่ายเยอะมีอะไรต่างๆเหมือนอินเดียเหมือนอินโดเหมือนเวียดนามอย่างนี้ใช่ไหมครับเราไม่มี wave นั้น ในขณะเดียวกันอีกบางประเทศเขาก็จะมีเรื่องของ wave เทคโนโลยี เราก็ไม่มี ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองภาพใหญ่ของตลาดไทยเนี่ย มันก็เลยรู้สึกว่า ไม่มีอะไรน่าสนใจ อันนี้ผมพูดถึงพื้นฐานอย่างเดียวก่อนนะครับ เสร็จแล้วพอเราใส่ความเสี่ยงเพิ่มเติมเข้าไปภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า putting the salt into the injury นะคือใส่เกลือเข้าไปในแผลใครเคยเป็นแผลนะครับถ้าโดนเกลือนี่โอ้โหมันจะแสบสุดๆเลยนะฮะ นี่คือเป็นสำนวนภาษาอังกฤษนะครับก็คือว่า
อืม
พอเราเจอการเมืองเข้าไปอีก โอ้โห คือตอนนี้อย่างพรุ่งนี้แล้วกันนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยก็จะเกิดก็เป็นวันที่18ใช่ไหมครับเราก็ทราบกันว่า แปลกไหมครับแปลกแต่จริงนะครับว่า ทุกๆเหตุการณ์ที่จะถูกตัดสินเนี่ย ในกระบวนทัศน์ของการเมืองไทยเนี่ยมันจะไปอยู่พรุ่งนี้หมดเลย คุณอิ๋วก็แปลกไหม คือจากเดิมที่
อืม มัน timing แบบทุกเรื่องอะ
มันกระจายตัวใช่ไหม เช่นเดิมอะสมมติว่า สมมติยุบพรรคก้าวไกลจะไปอยู่วันหนึ่งสมมตินะครับ ของคุณทักษิณจะไปอยู่วันหนึ่งใช่ไหม40 สวอยู่ตอนนี้มันมารวมกันอยู่วันเดียว คำถามคือ มันเป็นไปได้ยังไง
อืม
เหมือนกับอะไรครับเหมือนศาลจะรีไทร์วันที่19อะไรประมาณนั้นป่ะวันที่18เลยต้องรีบตัดสินให้หมดเลยป่ะ คือ
อืม
มันไม่หรอกครับผมว่ามันเป็นเรื่องของเกมการเมืองซึ่งผมไม่อยากจะไปยุ่งนะแต่ผมสรุปแล้วกันนะครับว่าเซตตอนนี้ถ้าถามว่ามันจะลงไปตรงไหนหรอ อันนี้ผมคิดเองนะเพราะว่าถ้าถามว่ามันจะเกิด เหตุการณ์อะไรที่ทำให้เกิดความมั่นใจกลับหัวได้ กลับข้างได้ เหตุการณ์นั้นอาจจะเริ่มต้นผมใช้คำว่านะครับอาจจะเริ่มต้นเดือนหน้าเพราะอะไรครับเพราะวันที่1เนี่ย
อืม
ถ้าเราเชื่อ SET เชื่อตลาดหลักทรัพย์ก่อนนะ ว่าท่านใหม่มาเนี่ย คุณอัศเดชใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ท่านมาเนี่ย uptick ใช่ไหม uptick ใช่ไหมคุณเอก จะเริ่มมันวันที่1กรกฎาคมเนาะ อันนี้สมมุติว่ามันจริงนะครับ สิ่งที่คนเขาบอกว่าทำไมต้องรอวันที่1อะไรเงี้ยเพราะตลาดตอนนี้ก็ ล่มสลายจนโอ้ถ้าเป็นอาณาจักรนี่ก็แบบสมัยก่อนก็เรียกว่าล่มสลายจนไม่เหลืออะไรแล้วอะ ผมชอบคิดถึงเพลงนี้คนนี้ ปราสาททราย ไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้นะครับตลาดหุ้นไทยมันจะเป็นคล้ายๆอย่างนั้นเลยอารมณ์นั้นเลย
อืม
เพราะว่ามัน ไม่เหลือนี่มันไม่ได้หมายถึงว่ากำไรมันไม่เหลือนะครับหมายถึงว่ากำไรของหุ้นเนี่ยมันของบริษัทเนี่ยมันยังมีอยู่แต่ว่า ความเชื่อมั่นครับมันไม่มีเลย มันไม่มีเลย เพราะว่าคนไม่รู้จะทำยังไงให้มันกลับมาได้ครับ ผมก็เชื่อว่ามันก็ต้องเริ่มจากการที่ทำให้ความเท่าเทียมของ ผมก็พูดทุกครั้งอะความเท่าเทียมของนักลงทุนทั่วไปกับนักลงทุนรายใหญ่ที่เป็นต่างชาติโดยเฉพาะเนี่ยให้มันสูสีกันซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำ นะ แล้วก็เรื่องของรัฐบาลเนี่ยที่ตอนนี้แบบ ก็ไม่รู้จะเอายังไงครับ อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง แล้วก็เรื่องของความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมไทย
วุ่นไปหมด
ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามัน ตกต่ำมา2ทศวรรษที่หายไป20ปีละที่เราแทบจะไม่ได้มีการทำอะไรเลยให้อุตสาหกรรมมันดีขึ้น ถ้าตีมาบทสรุปทั้งหมดเนี่ยเผอิญแล้วกันนะครับมันมาไคลแม็กซ์ตอนนี้แล้วกันผมพูดอย่างนี้แล้วกันถามว่าวันนี้หลายคนจะบอกว่าเรากำลังมีวิกฤตต้มยำกุ้งไม่ใช่นะครับวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยมันคือวิกฤตเศรษฐกิจ ที่เราปล่อยเสรีเกินไปใช่ไหมคุณนี้ฟังดูคุ้นๆไหม แต่วันนี้เราปล่อยเสรีอะไรเกินไปครับ ตลาดทุน
อืมอืม
ตลาดหุ้นแล้วกันนะพูดดีกว่า
อืม อืมอืม
คือเราไม่ได้มีการ ทำอะไรให้มันเกิดความเท่าเทียมจริงๆ หรือจริงๆอ่ะในโลกของความเป็นจริงอ่ะทำไมเกาหลีใต้เขาต้องห้าม
ครับ
short ผมถามงี้แล้วกันตลาดเขาเล็กกว่าเราไหม ไม่ใช่ แต่ว่า
ใหญ่กว่าครับ
เขามองแล้วว่า ถ้าเขาไม่ทำเนี่ย นักลงทุนรายย่อยของตลาดหุ้นเกาหลีจะเสียเปรียบ นี่คือเหตุผลเขาถึงทำไงครับแต่ประเทศไทยเราอ่ะจะบอกอย่างเดียวว่า ไม่มีอะไรตรวจไม่เจอแล้วก็ ปล่อยให้มันไปเรื่อยๆครับ ผมกำลังจะบอกว่าทุกอย่างนะครับ
อืม
คุณจะมาบอกว่าเสรี ต้องเสรีเสมอเนี่ยมันไม่จริงนะครับ เพราะว่าคุณต้องถามคำถามก่อนว่าเราพร้อมขนาดนั้นจริงๆหรอคุณนิกตลาดเราใหญ่เหมือนอเมริกาจริงเหรอตลาดอเมริกาเนี่ยคุณว่าเสรีไหม 100% ไหม ไม่จริง แล้วคุณจะมาเรียกร้องอะไรกับตลาดไทยว่ามันต้องเสรี เยอะๆผมว่ามันตลกมากเลยนะในความเชื่อผม แล้วมันก็เอาตรงๆนะถ้ามันเสรีนะคุณอิก ผมก็ไม่รู้มี regulator ไปทำอะไรอะ เอาจริงๆนะถ้ามันเสรีจริงๆขนาดนั้นอะ regulator ไว้ทำหน้าที่อะไรครับถ้ามันเสรีขนาดนั้น regulator ก็คือมีหน้าที่ในการดูแล บางจุดบางอย่าง ที่มันไม่สมควรที่จะต้องเสรีเกินไป ไม่ใช่เหรอครับ ผมพูดอย่างนั้นถูกไหม แต่มันไม่เกิดเหตุการณ์นั้นกับตลาดหุ้นไทยเลยที่ผ่านมา แล้วใครจะทำอะไรก็ได้จะเข้ามาโกงก็ได้ใครจะ
อืม
อะไรอ่ะจะมาหลอกนักลงทุนจะมาทำอะไรมันทำได้หมดอะครับ แล้วสุดท้ายก็ไม่รู้จะไปจับใคร กว่าจะจับได้ก็อาจจะ10 ปี ก็หมดอายุความผมฟังเรื่องนี้จนเบื่อแล้วคุณอีก คุณไม่คุ้นหรอว่าไอ้หมดอายุความเนี่ย
อืม
แล้ว คนที่กระทำผิดก็กลับมาเมืองไทยได้หรือทำอะไรได้อะไรเงี้ย มันเป็นลูปโฮลทางกฎหมายที่ฟังแล้วแย่นะ แต่ว่าแบบ ผมรู้สึกว่าเราต้องแก้ไขอ่ะผมก็วิงวอนแล้วกันนะครับว่า คุณอาเซที่จะเข้ามาใหม่เนี่ย ท่านก็คงจะมีการรื้อไม่ใช่รื้อฟื้นนะครับรื้อระบบเลย ให้ความเชื่อมั่นมันกลับมานะครับแล้วผมก็เชื่อว่ามันหุ้นมันจะกลับมาได้แต่ถ้าตอนนี้ยังเนี่ยผมคิดอย่างนี้ เราคงต้องรอจนถึงต้นเดือนหน้าที่ จุดเริ่มต้นของการสร้างความเชื่อมั่นใหม่ นะครับก็คือเรื่องของ Uptick เนี่ย นั่นถึงจะเป็นจุดที่ผมเชื่อว่าหุ้นมันอาจจะดีดดังนั้นก็แปลว่าอะไรครับก็แปลว่า ก็อาจจะเป็น1280 1250นะครับคุณดิก
อืมครับ
ถามว่าตรงไหน
โอเคนั่นคือ
ก็คงประมาณนั้นแหละครับ
เข้าใจก่อนว่าเซตเนี่ยมันคือ sentiment
ครับ
มันคือจิตวิทยา มันจะไม่ทำให้เราอะเล่นหุ้นกำไร หรือเล่นหุ้นกำไรเยอะๆมันเกี่ยวกับเซต นะฮะเล่นหุ้นมันก็คือดูหุ้นเป็นรายตัวนะฮะ นะครับเพราะอุตสาหกรรมในตลาดหลักทรัพย์มันมีหลายอุตสาหกรรม cycle มันไม่ตรงกันใช่ไหมฮะ เราก็พยายามเลือกให้ดีที่สุดละกัน แล้วก็ใส่เงินให้เหมาะสมกับเงินที่เราจะใส่นะครับ เซตเนี่ยโดยหลักของทางจิตวิทยานะเทคนิคเนี่ยเป็นจิตวิทยานะครับ มันบอกว่าเนี่ยถ้ามันหลุดโซนแถวแถวเอางี้เอาเรื่องนี้ก่อนนะฮะ เป็นเรื่องที่เรื่องของการที่แนวรับที่แข็งแกร่งก่อนนะฮะแนวรับที่แข็งแกร่งของเซตตัวเนี้ยนะฮะ มันจะต้องลงไปอย่างน้อยเนี่ยเพื่อไปปิด gap ที่เปิดไว้ที่1,270นะฮะ ตรงนี้นะครับต้องลงไปปิดให้มิด gap ที่เปิดคือ breakaway gap ตรงนี้นะฮะ low ก็คือเนี่ยนะครับ เนี่ย1270เนี่ย high ของแท่งเทียนแท่งนี้ก่อนที่จะเปิดกระโดด volume เข้าแล้วขึ้นไปเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นในจุดแรกของเส้นน่ะก็คือ ถ้าลงไปแต่ ต้องปิดหมดนะฮะต้องเห็น 1270.21 นะ ต้องปิดเพราะลงมาแบบนี้ต้องลงมาปิดนะฮะเพราะฉะนั้นเราบอกได้เลยว่าวันนี้เซ็ตยังลงไป แล้วให้ดูปฏิกิริยาว่า 1,251 เนี่ยมันเป็นแท่งเทียนปกติเวลาปิดมันจะปิดมิด ลงไปทั้งแท่งเทียนนะฮะ แล้วก็จะมีปฏิกิริยาคือวิ่งกลับต่อเนื่อง 2-3 วันเลย นะครับ ตรงนี้ถึงจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะสมมติเราจะใช้เทคนิคว่าเซตเนี่ยแล้วเราไปใช้ทำอะไร ถ้าเซตตรงนี้นะครับ ลงไปแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าตรงไหน แล้วมันเด้งขึ้นมาวันแรกให้คุณ long TFEX ครับ คุณ short มาคุณ long TFEX เลย นะครับ เพราะหุ้นคุณไม่ต้องดูไงคุณดูเซตไปเพื่อคุณจะไป long TFEX ไง นะครับแล้วถ้าจุดนี้ ขึ้นไปแล้วไม่สามารถที่จะนะฮะ เบรกรวดเดียวเลยนะครับ1,435เนี่ยเราคิดดูว่ามันจะไปถึงได้ไหมหรือเอาใกล้สุดเลยก็ได้แนวต้านละสุดก็ 1,384นะฮะหรือแถว 1,400นะวิ่งได้ไหม100ประจุดเนี่ยนะสมมติลงไป 1,250 ขึ้นไป 1,450 จุดนะวิ่งไปได้เลยไหม ไปถึงการวิ่งเนี่ยต้องวิ่งไปเลยนะครับ ช้าไม่ได้นะครับ ต้องวิ่งแล้วก็ต้องมีเงินฝรั่งเข้ามาด้วย เราก็ตามดูว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ไหมถ้ามันไม่ใช่ลงมาปุ๊บขึ้นไปเอ้า หลุดอะไรมาตรงนี้หลุด13ใช่ไหมฮะเนี่ย รอบเนี้ยที่เส้นหลุดลงมาก็คือ นะครับ หลุด1 1317ลงมาก็เด้งได้แค่นั้นแหละ1317 1320แล้วลงต่อลงต่อคราวนี้มีปัญหาแล้วนะเหลือ gap อีก gap นะตรงนี้นะ1,130นะ จะเหลืออีก gap หนึ่งนะ เพราะนั้นหลุดตรงเนี้ยมีปัญหานะ ครับเพราะแถวเนี้ยมันจะต้องไม่หลุดฮะ นะครับ เพราะโดย overall ทั้งหมดนะฮะ เซตเนี่ยนะครับ มันอยู่ในคลื่น C หมดแล้วนะฮะคลื่น C เนี่ยมันเป็นคลื่นสุดท้ายละเห็นไหมฮะอันนี้เราดูแบบ A B C ตรงนี้นะครับดูเป็น คลื่นย่อยนะฮะคลื่นย่อยนะฮะ อันนี้มันก็คือเป็นอยู่ในคลื่น C แล้วเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นใครส่วนใหญ่ก็จะเริ่มคิด อีก เขาจะเริ่มคิดถอดใจแล้วนะ
อืม
อันนี้ก็ time frame week ก็เป็น C เหมือนกัน C ของ time frame week เนี่ยบอกว่า น่าจะลงมาที่1114ตัวนะจำง่ายๆนะครับเคยวัดให้ดูทีหนึ่งไม่ได้บอกว่าจะต้องลงมานะครับเพราะมันจะมีแนวรับ
อืม ครับ
อันแรกอยู่เนี่ยไอ้1,270ถ้าอยู่แล้วมันไม่สำคัญว่าอยู่ไม่อยู่แต่แล้วต้องเด้งเด้งแล้วต้องปืดปืดแล้วต้องทะลุ 1,400อันนั้นน่ะ reversal กลับมาแล้วแล้วก็มีสิทธิ์ลงมา
อืม
1,250 อีกทีนึงเพื่อทำรูปแบบกลับตัวเป็น head and shoulder เป็น เพราะเราลงมานานน่ะหรือเป็น double bottom อะไรก็ว่าไปนะต้องลงมานะฮะ ไม่ได้เป็นลักษณะของ V shape อันนี้ก็ ไปดูเซตแต่ถ้าเราดูภาพใหญ่จริงๆของเซตเลยนะครับ ที่เราเข้าใจเรื่องตัวว่าไอ้ SET Index ที่มันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาโดยตัวของเศรษฐกิจอ่ะ ไม่เกี่ยวกับการเมืองฮะเราไปย้อนดูก็ได้นะครับตั้งแต่เนี้ยนะครับ นะฮะเนี่ยลงมาตรงเนี้ยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตรง Black Monday นะครับ พรรคชาติไทยนะครับBlack Monday พรรคชาติไทยพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์ลงมาตรงนี้พรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมานะครับ พรรคเพื่อไทยนะฮะลุงตู่นะฮะ มันเกี่ยวไหมเนี่ย คือถ้ามันจะขึ้นเนี่ยใครมาเป็นรัฐบาลมันก็ไม่เกี่ยว นะฮะแล้วมันขึ้นได้ยังไงอ้าวเราพังตรงนี้เราขึ้นไป 1,800 เพราะเราปั่นราคาที่ดินขึ้นไป โดยใช้เงินของกลุ่ม56ไฟแนนซ์ปัดขึ้นไปสุดท้ายพังหมดลงมาตรงนี้เห็นไหมครับ ลงมาก็คือตรงนี้พังหมดเลยแล้วก็มีบริษัทปิดไป 300-400 บริษัทนะปิดเยอะมากนะครับ ที่เหลืออยู่นะครับตรงนี้อันนี้จะมีปตท.สผ.เข้ามาละ แอดวานซ์มาละนะฮะแอดวานซ์ก็มาละหุ้นใหญ่ๆนะหลังจากนั้นก็มีปตท.เข้ามานะครับคอปเข้ามา RRC เข้ามาควบรวมเป็น PTGC นะครับเนี่ยหุ้นขนาดใหญ่ๆ CPO CPO CPF เริ่มขึ้นตรงเนี้ยนะฮะแสดงว่าไอ้ที่มันดันขึ้นตรงนี้นะครับมาเนี่ยมันเกิดจาก การเติบโตของเศรษฐกิจไทยนะฮะจากที่เราเริ่มทำ เจอแก๊สธรรมชาติแล้วเป็นมาบตาพุด แล้วเราก็มาทำนะฮะ ญี่ปุ่นย้ายฐานเข้ามาเพื่อผลิตรถยนต์โตโยต้าที่บ้านเราฮอนด้าบ้านเรานะฮะเป็นฐานการผลิตใหญ่มีการจ้างงานมีอะไรการบริโภคดีหมดนะฮะ วันนี้ล่ะ ถามก่อนนะฮะหุ้นเนี่ยแต่มันก็มีหุ้นปั่นขึ้นอะไรขึ้นนะครับแต่คำว่าเซ็ตเนี่ยมันต้องขึ้นที่มีพื้นฐาน นะครับแต่มันก็จะเวอร์เงินไหลเข้ามากมายอะไรก็ว่าไปนะครับ cycle นี้จนถึง cycle นี้หุ้นใหญ่ยังไม่มีออกจากตลาดสักตัวนะ แสดงว่าเรายังอยู่ใน cycle ที่ใช้อุตสาหกรรมเดิมเนี่ยเป็นตัว drive รถยนต์ผลิตวันนี้อีกลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ปี 1,200,000 คันปีนี้เหลือ 800,000 คันไหม เริ่มลดไหม นะครับ บ้านจัดสรร นะครับ เป็นไงครับ property
อย่างเงี้ยเลยครับ อืม
เรียบร้อยไหมฮะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงข่าวก่อนที่ปั่นธนายงอะไรขึ้นไปนะครับ นะฮะเนี่ย เพราะฉะนั้นอสังหานะครับ หลุดลงมา เริ่มไม่ดีหมดแล้ว นะฮะ มันจะเอาอะไรขึ้น นะครับเพราะเราคุ้นเคยกับเอาหุ้นแบงค์ขึ้นเอาหุ้นอสังหาขึ้นเอาค้าปลีกขึ้น นะฮะ เราต้องถามว่า New S Curve ของเราคืออะไรที่เราอยากให้หุ้นขึ้นไปเนี่ย เอาไปติดเหมือนเดิมอยู่ไหม นะครับ เอารัฐบาลเนี่ยเอาเงินมา200,000 ล้านซื้อหุ้นขึ้นไปเลยตั้งกองทุนวายุภักษ์3เนี่ย <laughs> แล้วก็ขึ้นไปติดดอยเหมือนเดิมไหม นะครับหุ้นถ้าไม่ได้ขึ้นโดยพื้นฐานเนี่ยยังไงก็ลงครับ พอลงเราก็จะเป็นคนที่ โลภแล้วเราก็จะไปติดอีกเราก็ไม่ cut loss ไม่ stop loss อีก นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่วนเวียนอยู่กับ การ ติดอยู่กับ การเก็งกำไรการเล่นมันนี่เกมมากกว่าการลงทุนนะฮะ
อันนี้เป็นกราฟ weekly chart นะครับ เพราะว่าจะได้
ครับ
เอามาให้เห็นกันยาวๆเลยในช่วงรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย SET Index ไม่ได้ไปไหน และอยู่ในกรอบอยู่ประมาณพัก 1,200 1,600 1,800 อยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยก็มีแฉลบไปช่วง 1,100 ช่วงโควิด จะเห็นว่าถ้าเราลองลากตอนช่วง ชาร์ตนะครับ ตอนปี 2014 นะครับ ลองเส้นนี้ นะครับ แล้วก็ลองต่อยอดกลับไปตรงนี้เนี่ยดู แล้วก็ลองยิงตีขึ้นมาเนี่ย จะเห็นว่าแนวของเส้นเนี่ยที่เป็นแนวของ support ของเส้นเนี่ยอยู่ที่จุด low ของวันนี้พอดี
อืม
นะครับก็คือ
เป๊ะเลย
อยู่ low ของเส้นเนี่ยก็คือ 1277 low ของวันนี้คือ 1281 นะครับ ก็คือ area 1280 เนี่ยเป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ตรงบริเวณที่หลุด 1,300 ลงมาเนี่ยทุกกรณีเนี่ยถือว่าเป็นโซนซื้อนะครับ เป็นโซนขาซื้อไม่ได้เป็นโซน ช่วงขายนะครับเป็นโซนซื้อ
ไหน อืม
เพียงแต่ว่าจะซื้อยังไงเนี่ยแล้วจากนี้จะเด้งได้ไกลแค่ไหนแต่หลังจากนั้นเราค่อยมาดูกันว่า มันจะใช้หมวดอะไรใช้ sector อะไรและสามารถเด้งได้ไกลแค่ไหน แล้วค่อยมาดูกันอีกทีครับว่าเส้นนี้สุดท้ายจะหลุดหรือเปล่า แต่อย่างน้อยเนี่ยทางเทคนิคเนี่ยเส้นนี้เป็นเส้นแนวโน้มหลัก10 ปี ควรจะต้องเคารพบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งวันนี้เขาก็เคารพและเคารพแรงด้วยเนาะ
อืม
เขาก็ ลงมา ถึงจุดแนวรับแล้วเขาก็เด้งขึ้นไปยืนเหนือ 1,300 จุด เพียงแต่ว่าบางหมวดบางตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้เด้ง ได้ดีฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกหมวดที่ดีในการที่เราจะ เข้าไปลงทุนนะครับ
อืมอืมครับครับแต่ว่าพอมันลงมาอย่างเงี้ยจริงๆผมว่าในใจของหลายๆคนนะมันก็อาจจะเป็นแบบเอ๊ะมันเร่งถ้าสมมติต่อให้มันเด้ง มันเด้งหลอกหรือเปล่า จริงๆแล้ว เราควรจะพิจารณายังไงว่าเอ๊ะเราไม่ควรจะไปเหมือนกับไปเก็บเหรียญที่มันอาจจะเด้งแบบชั่วคราวนิดๆหน่อยๆหรือเราควรรอเอาให้ชัวร์ๆว่าไอ้ตรงเส้นนี้มันรับอยู่ชัวร์ๆแล้วอาจจะกลับมาเหมือนกับหลายๆรอบที่ผ่านมาแล้วค่อยจัดเต็ม มันมีไอเดียประมาณไหนครับพี่หมอมิ
ก็ขึ้นอยู่กับอันนี้พูดยากครับอันนี้ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการหน้าตักของแต่ละท่านแล้ว
ครับ
บางท่านเนี่ยอยากจะ เขาเรียกอะไรอยากจะแน่ใจแน่ชัดชัวร์ก่อนฉะนั้นถ้าชัวร์จริงๆเนี่ยถ้าดูตามกราฟ weekly แล้วเนี่ยก็ต้องยืนเหนือเส้นนี้ครับ ยืนเหนือ กรอบเนี้ยกรอบไอเดียนี้ทั้งหมดนะครับซึ่ง อยู่ราวๆประมาณเนี้ย 1,370 1,368 นะครับซึ่งเป็นจุดก่อนที่มันจะเบรกลงมา ถูกไหมครับก็คือจุดที่เบรกลงมา ก็กลายเป็นจุด ก็กลายเป็นแนวต้านเป็น resistance รอบต่อไป ถ้าขึ้นไปยืนเหนือเส้นนี้ได้ก็แปลว่าตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะจบแนวโน้มขาลงค่อนข้างสูง นะครับเพียงแต่ว่า ถ้าเราไปรอไปซื้อณวันนั้นเนี่ย มันก็อาจจะได้ของแพงไปแล้วอาจจะเป็นจุดที่เป็นจุดขายแล้วจุดขายจุดแรกก่อนด้วยซ้ำ
อืม ขึ้นมาแล้ว
ฉะนั้นเนี่ย การที่เสี่ยงซื้อ ในโซนต่ำกว่า 1,300 เนี่ย ในการวางกลยุทธ์เนี่ยถือว่าสำคัญพอสมควรครับ
อืมครับแต่สมมุติว่าอันนี้อาจจะเป็นแค่ขอไอเดียเฉยๆนะครับสมมุติว่า100 บาทเรามีเงินสดอยู่100 บาทเนี่ยไอตอนขาที่แบบเสี่ยงขอเสี่ยงซื้อเนี่ยมันเอาสักเท่าไหร่ดี ที่มันจะอยู่ในจุดที่พอรับได้นะกับการที่มันอาจจะเหวี่ยงลงมาอีกรอบหนึ่ง
โอ้ แปลว่าสำหรับคนที่ไม่มีหุ้นเลยถูกไหมครับไม่มีหุ้นเลยเนาะ
อ่าได้
แบบ ขอ
ครับมุมนี้ก่อนก็ได้ครับ
ได้
อืม
แบบว่าลงจาก 1,700 ลงมาเนี่ยแบบอยู่รอดปลอดภัยมาตลอดยังเฟรชยังซิงอยู่เลยเนาะยังไม่ติดหุ้นเลยเนี่ย
อืม
แถวเนี้ยผมว่าอย่างน้อยสัก 20-30% นะครับ
อืม
เป็นอย่างน้อยเพราะว่าอันนี้คือเส้นแนวโน้มหลักในรอบ10ปี ถ้าฉะนั้นผมว่า 20-30% แถวนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรครับสำหรับคนที่ ยังอยู่รอดปลอดภัยเนาะส่วนโดยส่วนตัวผมก็มีหุ้นอยู่ประมาณสัก 30% เนาะ หมายถึงที่ผ่านมามีหุ้นอยู่สัก30มีเงินสดอยู่สัก70อะไรอย่างเงี้ย ผมก็แถวนี้ผมก็เริ่ม ก็โหลดเพิ่มขึ้นโหลดสัก 10% เพราะว่ามีเยอะแล้วสัก 20-30% แล้ว ก็โหลดเพิ่มขึ้นเหมือนกันแถวๆนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าประเด็นเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า SET อยู่ที่ตำแหน่งไหนประเด็นมันอยู่ที่ sector ไหนมากกว่าที่
อืม อืม
คุณจะเลือกลงทุนมากกว่าครับเพราะจะเห็นว่า อย่างวันนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่ทุกหมวดที่หุ้นขึ้น
ดีขึ้น
แล้ว
อืม
ก็ไม่ใช่ทุกหมวดที่ สามารถตีกลับได้เร็วและแรงนะครับ